ลับเล็บเหรออาเม แมว อีกสองตัวหลบอยู่ตรงนู้นแมวแมว เอเพโซไปไหน แมว ไป สลับกันลับเล็บเร็ว ใช่ไหมมอคค่า ตัวเอเพโซย่องอีกแหละ เอเพโซย่องใคร เพโซแมว ย่องนกแน่เลยเพราะว่าเสียงนกมันร้อง ไปโชช้าๆไปแล้วนะ จุ๊บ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  จุ๊บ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  เมียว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  เมียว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  เมียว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  ให้ไปโชว์หาอะไรอีก ไม่ไปก็อยู่แล้วนะ แทงตูดสิ ไปเร็ว ไปแล้วนะไม่ไปก็อยู่นะ ไปเลยไปโซ่ นะหาหนูอีกแล้ว มันไส้ ลับเล็บอีก ลับเล็บกันเข้าไป ไปทำแผลไปกินข้าว